แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอต้อนรับ YouTube ความยาวประมาณ 600 คำสำหรับการเปิดตัว Fiat Force Mini Trattore 2026 ใหม่พร้อมการแนะนำช่อง Auto Car Reviews ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Car Review ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอแรกของเรา ที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจรถใหม่ การเปิดตัวรุ่นล่าสุดรีวิวสมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยของรถยนต์และรถแทรกเตอร์ เพื่อให้คุณไม่พลาดเทรนด์ใหม่ๆของวงการยานยนต์และเครื่องจักรกล ถ้าคุณชอบรถกระบะรถแทรกเตอร์ รถสปอร์ต หรือ SUV ที่นี่คือบ้านของคุณกดติดตามไว้เลยเพราะเราจะมีคลิปใหม่ๆให้คุณดูก่อนใครนอนนี้เราจะเริ่มต้นช่องด้วยการเปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ Fiat Force Mini Trattore รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแข็งแรง ความคล่องตัวและประหยัดพลังงานรุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของ Fiat ในตลาดรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fiat Force Mini Trattore 2026 มาพร้อมตัวถังขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายแม้ในพื้นที่แคบเส้นสายการออกแบบทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าขนาดใหญ่เพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน และโครงสร้างตัวถังแข็งแรงขึ้นแต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนทำให้ประหยัดพลังงานและคล่องตัวมากขึ้นภายในห้องคนขับได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายของผู้ใช้งาน เบาะนั่งนุ่มนั่งสบายลดอาการเมื่อยล้าหลังทำงานนานพวงมาลัยปรับองศาได้แผงควบคุมใช้งานง่ายด้วยสวิตช์และปุ่มที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ จอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ รอบเครื่องและอุณหภูมิได้ชัดเจนทำให้ผู้ขับควบคุมการทำงานได้สะดวก ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ถูกปรับให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ แต่ยังให้แรงบิดสูงเพียงพอสำหรับงานเกษตรทุกประเภท ระบบเกียร์แบบซิงโครเมชอเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ทำงานได้ดีแม้ในสภาพดินโคลนหรือพื้นที่ลาดชัน ระบบไฮดรอลิกได้รับการปรับปรุงเพื่อยกอุปกรณ์ทำงานได้เร็วและแม่นยำมากขึ้นแอดยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความทนทาน แชสซีและโครงสร้างเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับการใช้งานหนัก มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำตามมาตรฐาน ROPS และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามลักษณะงาน เช่นผานไถรถพ่วงและเครื่องตัดหญ้ากอจุดเด่นคือความง่ายในการบำรุงรักษา เครื่องยนต์และชิ้นส่วนสำคัญถูกออกแบบให้เข้าถึงได้ง่าย ลดเวลาหยุดซ่อมและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสำหรับเกษตรกรยอรวมแล้ว Fiat Force Mini Trattore 2026 คือรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่รวมทุกอย่างที่เกษตรกรต้องการ ทั้งความแข็งแรงคล่องตัวประหยัดและใช้งานง่ายเหมาะทั้งสำหรับเกษตรกรรายย่อย และผู้ที่ต้องการเครื่องจักรขนาดเล็กสำหรับงานสวน งานไร่หรือฟาร์มขนาดเล็กวอคุณและคิดยังไงกับ Fiat Force Mini Trattore รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง AUTO CAR REVIEW เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและการเปิดตัวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกขอบคุณที่รับชม และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนรักรถและเครื่องจักรของเรา แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป น่าอยากให้ผมทำ title บวก description บวก keyword บวก hashtag สำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ จะได้พร้อมลง YouTube เลย แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอต้อนรับ YouTube ความยาวประมาณ 600 คำสำหรับการเปิดตัว Fiat Force Mini Trattore 2026 ใหม่พร้อมการแนะนำช่อง Auto Car Ref นอดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Car Review ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอแรกของเรา ที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจรถใหม่ การเปิดตัวรุ่นล่าสุดรีวิวสมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยของรถยนต์และรถแทรกเตอร์ เพื่อให้คุณไม่พลาดเทรนด์ใหม่ๆของวงการยานยนต์และเครื่องจักรกล ถ้าคุณชอบรถกระบะรถแทรกเตอร์ รถสปอร์ต หรือ SUV ที่นี่คือบ้านของคุณกดติดตามไว้เลยเพราะเราจะมีคลิปใหม่ๆให้คุณดูก่อนใครนอนนี้เราจะเริ่มต้นช่องด้วยการเปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ Fiat Force Mini Trattore รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแข็งแรง ความคล่องตัวและประหยัดพลังงานรุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของ Fiat ในตลาดรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fiat Force Mini Trattore 2026 มาพร้อมตัวถังขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายแม้ในพื้นที่แคบเส้นสายการออกแบบทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าขนาดใหญ่เพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน และโครงสร้างตัวถังแข็งแรงขึ้นแต่